เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพารับชม Altis เข้าใหม่ปี สิบเก้า นะ เลขไมล์หลักหมื่น ราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้สวยกริบฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย ตลอดสัญญา รถเพิ่งเข้าใหม่ ผมรีวิวให้ละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม รถเพิ่งเข้า รถสวยแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย รถปี สิบเก้า สวยน่าใช้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่สนใจ Altis มือสอง กลับมาพบกับผมอีกครั้ง เป็กเพชรยนต์ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่ง เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี คลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ เมื่อวานนี้เรามี Altis เข้ามาใหม่หลายคันเลยนะ มีนี่ด้วย Accord คันนั้นที่ผมชี้นะ ต้องขออภัยวันนี้เสียงอาจจะดีเลย์นิดๆนะครับ เพราะว่าตอนถ่ายช่วงเช้าอะครับ ไมค์แบตหมดนะครับ แล้วก็ไม่ทราบนะครับ ก็ถ่ายไปแบบนั้นนะครับ ได้แต่ภาพ ผมต้องมาอัดเสียงทีหลัง ไม่เป็นไร เมื่อวานนี้ต้องแจ้งข่าวสารมี Altis เข้ามาใหม่ สาม คันนะครับ มีปี สิบเก้า สอง คัน เลขไมล์คันนี้นะ คันนี้ไมล์ เก้าหมื่น ปี สิบเก้า แท้ๆ สิบเก้า ผลิตกลางปีนะ รถผลิตเดือนห้านะครับ จดทะเบียนประมาณเดือนเจ็ดนะครับ สวยน่าใช้ไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่าๆนะครับ คันนี้ปี สิบเก้า หนึ่งจุดหก รุ่น G อ่ะ สวยๆแบบนี้นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่านะครับ ฟรีดาวน์คันเนี่ยจะผ่อนอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทตลอดสัญญา ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า ใครกำลังมองหา Altis ปี สิบเก้า นะ คันนี้ผมเช็คให้ละเอียดแล้วนะครับ กระจกเดิมแท้รอบคัน โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะ รถสวยน่าใช้ต้องบอกงี้นะครับ คันนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ละเอียดนะ เหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง อ่ะ แล้วก็ฝากแจ้งข่าวสารนิดนึง พอดีช่วงเนี้ยมีลูกค้าเหมือนกันนะ เขาก็ทักมาว่า เฮ้ย ทำไมผมขายแพงกว่าที่อื่น ทำไมผมขายแพงกว่าเต็นท์อื่นอะไรแบบนี้ครับ ต้องบอกงี้ของเราอะครับ อ่า จากคัดรถเกรด A นะครับ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีกลับไม้กอไม้นะ และที่สำคัญนะครับ ผมคัดแค่เฉพาะเกรด A เข้ามา ผมรีวิวให้ละเอียดเนี่ยครับ ตามโครงสร้างหลักผมให้ดูทั้งหมดนะครับ อ่า ราคาจริงๆมันอยู่ที่ความพอใจนะครับ แต่ว่าของเราอ่ะ มันคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน รถมือสองหนึ่งคันนะ คุณไม่ได้ใช้แค่หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน หรือคุณไม่ได้ใช้แค่ สองปี หนึ่งปีนะครับ เราใช้กันหลัก ห้า ปีอัพ ผมเข้าใจนะครับ หรือ สิบ ปีอัพ ของเราเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวประวัติศูนย์ รถหน่วยงานเนี่ยก็มีหลายเกรดนะครับ เกรด A เกรด B เกรด C จนไปถึงเกรด F เลย ของเราเอาแค่เกรด A เกรด B เข้ามานะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมประวัติมันตรวจสอบได้ ที่มาที่ไปของผมตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับ ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเข้าศูนย์บริการนะครับ หรือการมีการแบบกันชนหน้าอะไรแบบเนี้ยถลอกอะไรแบบเนี้ยนะครับ เขาเข้าศูนย์นะครับ เขาเข้าศูนย์โตโยต้าหมด ข้อดีคืออะไร ก็คือเวลาเข้าศูนย์ใช่ไหม มันก็จะมีประวัติครบหมด อ่ะ เดี๋ยวไปเริ่มต้นนะครับ นี่สันเหลี่ยมคมนะ ของตัวฝากระโปรงหน้าสวยๆ กระจกของเดิมของแท้ ถ้าเป็นปี สิบแปด ขึ้นไปนะ สิบแปด สิบเก้า ผมแนะนำกระจกควรจะเป็นของแท้ เพราะอะไรนะครับ กระจกของแท้เนี่ย มันจะ มีเป็นเขาเรียกว่ากระจกซับเสียงนะครับ acoustic glass นะสองชั้นลดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีกว่านะครับคุ้มค่าคุ้มราคาผมคัดให้แล้วคันนี้กระจกเดิมรอบคันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวล้อนะได้ล้อแม็กสิบหกนิ้วดิสเบรกมีให้แล้วทั้งสี่ล้อนะครับ สังเกตจากล้อนะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะคันนี้สวยน่าใช้นะครับตัวยางนะเท่าที่ผมไปรีวิวนะครับเมื่อเมื่อเช้าก่อนอัดเสียงเนี่ยยางมันค่อนข้างจะเหลือดอกยางตื้นแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวคันนี้ผมเปลี่ยนดอกยางให้ผมเปลี่ยนยางให้นะคันนี้ผมเปลี่ยนยางให้จะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับปียี่สิบสามนะเอามาเปลี่ยนให้นี่ครับกระจกพับข้างนะครับได้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะแล้วก็เป็นออโต้ด้วยนะเวลาเราล็อกรถ มันจะพับเก็บเองนะเวลาเราปลดล็อกรถมันจะกางออกเองนะสันเหลี่ยมคมสวยๆสำหรับทางด้านหลังนะต้องขออภัยดีนะคลิปนี้เป็นคลิปพากย์เสียงนะครับเพราะว่าไมค์มันแบตหมดนะต้องขออภัยด้วยนะครับด้านหลังไฟท้ายได้แบบ light guiding นะครับแล้วก็เป็นเป็นโฉมแรกของ Altis เลยที่มันดูเป็นสปอร์ตนะครับปีสิบเก้าเนี่ยเข้ามาสองคันคันที่ผมชี้เมื่อกี้นะครับก็จะไมล์หนึ่งแสนกับอีกสามร้อยนะครับทะเบียนใกล้ๆกันนี่แหละนะเลขใกล้ๆกันสองหนึ่งอะไรเงี้ยครับลงท้ายไม่เหมือนกันรู้สึกคันนั้นจะสองหนึ่งสองอะไรสักอย่างนะคันนี้สองหนึ่งสามหนึ่งคันนี้ไมล์เก้าหมื่นเจ็ดพันกิโล สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ได้เป็นปีสิบเก้าผลิตกลางปีคันนี้ผลิตเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนห้าปีสิบเก้านะรถยังใช้งานแค่สี่ปีกว่าๆคุ้มค่าคุ้มราคานะครับป้ายแดงออกมาเนี่ยสี่แปดแสนหกหมื่นเก้าพันนะตอนนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะรถใช้งานแค่สี่ปีนะครับสวยน่าใช้นะครับใครอยากได้ก็ ต้องรีบจับรีบจองนะคันนี้ผมมั่นใจนะไม่เกิน สามสี่ วันติดจองนะครับอ่ะท้ายเปิดแบบไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นี่สันเหลี่ยมคมนะครับข้างหลังหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับเลยนะครับแล้วก็นี่ไฟท้ายแท้เดิมของไทโคอิโตะนะฟิวซิลิโคนสปอตเม็ดอาร์คนะครับด้านหลังนี่ตรงนี้เขาเรียกรูระบายอากาศนะเวลาเขาขึ้นรูปเหล็กสำหรับฝากระโปรงท้ายคมๆนะครับไม่มีรอยโป๊ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยทำใหม่ไม่มีรอยเอ่อ เคาะนะครับเหมือนเอาไขควงงัดอะไรเงี้ยให้มันแบบเกลี้ยงนะครับอันนี้ไม่มีเลยนะกระจกเดิมของแท้โรงงานนะโตโยต้านะข้างๆนะครับสปอตเม็ดอาร์คข้างนะแบบนี้คมๆชัดๆนะครับไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่อ่ะไฟท้ายก็แท้เดิมนะของไทโคอิโตะคันนี้เช็คให้แล้วรถสวยซื้อได้นะครับรับประกันใครอยากได้ปีสิบเก้านะคุ้มแน่นอน ได้ปีสิบเก้าแค่สี่สามเก้าไม่หลักหมื่น ด้านหลังนะโครงสร้างคานหลังตรงๆแบบนี้นะครับรับประกันไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่อย่างแน่นอนนะครับเป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะครับรถหน่วยงานคืออะไรก็พวกอย่างผมยกตัวอย่างนะคุณลองไปเช็คแบงก์กสิกรแบงก์แบงก์พวกออมสินเนี่ยนะครับผู้จัดการแบงก์ใช้อัลติสกันทุกคนนะเป็นรถที่บริษัทเขาเป็นสวัสดิการนะครับเช่าให้เป็นรถประจำตำแหน่งอย่างนั้นนั่นแหละพวกนี้มันเข้าศูนย์ตลอดนะเปลี่ยนยางเปลี่ยน support นะครับของเหลวเนี่ยจากศูนย์ทั้งหมดอ่านี่ข้างหลังนะแบบนี้นะเกลี้ยงๆแบบนี้นะสีไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่นะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมคันเนี่ยสวยสภาพดีมากๆนะครับใครกำลังมองหา Altis อึดๆถึกๆทนๆนะนึกอะไรไม่ออกบอก Altis นะครับเพราะว่าเป็นรถเก๋งกลางที่ต้องบอกว่าอยากได้รถมือสองสักคันอ่ะคุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมรถมือสองอ่ะของทางประเทศไทยที่เป็นรถเก๋งนะ Altis ขายดีอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันคุ้มนะครับป้ายแดงเนี่ยมันเกือบ เก้าแสนนะตอนนี้มันแค่ สี่แสนเงี้ยรถใช้งานแค่สี่ปีกว่านะครับคุ้มนะแต่ถ้าคุณไป Vios ใช่ไหมมันลงมาไม่เยอะอะอย่างผมยกตัวอย่างนะ Vios ปีสิบเก้าเงี้ย นะครับ หนึ่งจุดห้า มิตรเงี้ยมันก็ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน แล้วอ่ะอันนี้มันเพิ่มแค่ไม่แค่ไม่กี่หมื่นนะครับได้ Altis ไปเลยเก๋งกลางขับไปไหนไม่อายใครนะครับเครื่องยนต์อึดถึกทนอะไรหาง่ายประหยัดนะครับประหยัดทั้งค่าเดินทางประหยัดน้ำมัน สิบหกจุดหก กิโลต่อลิตรนะครับอ่าประหยัดน้ำมันนะแล้วก็ การ maintenance มันถูกนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาที่จะเอาไปใช้ต่ออย่างแน่นอนอ่ามาดูด้านข้างฝั่งนี้โป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทนะบอดี้สวยมากคันนี้รถเพิ่งเข้าเมื่อวานนะครับรางน้ำเปล่าข้างในยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะแต่สวยแล้วนะเดี๋ยวปรับสภาพให้เป็นพร้อมใช้ดูแลยางให้คันนี้ผมสัญญาใครซื้อกับผมนะทัก ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับหรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ เดี๋ยวผมดูเรื่องยางให้ด้านหน้าก็สวยๆเลยนะแค่ล้างคันเนี้ยเข้ามาแค่ล้างน้ำเปล่ายังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับสังเกตจากป้ายยังเป็น เอ เอส เอ พี อยู่นะครับก็คือพวกบริษัทนะครับพวกแบงก์อะไรเงี้ยเขาเช่าไปให้พนักงานเขาใช้นะสำหรับคันนี้เดี๋ยวนะครับจะพาพี่ๆไปรับชมภายในดอกเบี้ยแจ้งดอกเบี้ยก่อนดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะครับสี่ปีห้าปี สามจุดศูนย์เก้า หกปี สามจุดเก้าเก้า นะครับเจ็ดปี สี่จุดเก้าเก้า อ่ะพูดเรื่องคอมเมนต์เมื่อวานนี้นะมีลูกค้าคนหนึ่งคอมเมนต์ผมว่าโอ้โหพูดเก่งจังเลยน้ำไหลไฟดับต้องบอกงี้นะครับ มันจะไม่เก่งได้ไงครับผมรีวิวมา ถ้าทุกรุ่นรวมกันนะน่าจะเป็นพันคลิปนะครับรีวิวมาสองปีกว่าๆนะครับหรือถ้าเฉพาะ Altis นะผมว่าผมรีวิวมาไม่ต่ำกว่าหกร้อย หกร้อยคันอะนะครับมันก็ พูดทุกวันนะครับรีวิวทุกวันนะบางวันรีวิวสามคลิปสองคลิปสี่คลิปหนึ่งคลิปแล้วแต่นะครับแต่ผมรีวิวเกือบทุกวันนะครับปีปีนึงทำคลิปมาเป็นพันนะครับคล่องอยู่แล้วนะครับผมข้อดีของการทำคลิปเยอะคืออะไรนะครับแล้วก็เจาะจงเป็นรุ่นเดียวเลยผมชำนาญเฉพาะรุ่นนะครับแล้วก็ อันไหนที่มันไม่ปกติอ่ะผมเห็นแค่หางตาผมรู้แล้วนะว่าผมเห็นแบบปกติมาเยอะนะครับอ่ะนี่นะครับเบาะเบอร์นะต้องบอกว่าของเราปรับสภาพพร้อมใช้ปีกบ่งปีกเบาะเราหนุนให้ตะกี้ปีกเบาะมันยวบนะใครจองคันนี้นะครับวันรับรถปีกเบาะแน่นตึงแน่นอนนะสวยสะอาดแน่นอนนะครับ ภายในจะเป็นสีเบจตัดดำแบบนี้นะคะแอร์เป็นหมุนกลมๆนะแล้วก็คันนี้นะครับแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบแล้วความปลอดภัยดีเยี่ยมมาพวงมาลัยหุ้มหนังแล้วด้วยนะเป็นแบบ multifunction เบาะเบอะนะสภาพดีนี่คือเพิ่งเข้านะครับยังไม่ทำความสะอาดภายในไมล์แท้ไมล์เดิม เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโล เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูมานี่นี่ตามคลิปสตาร์ทแล้วนะครับอ่ะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์อ่ะแล้วคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยพร้อมใช้นะครับสวยน่าใช้อ่ะยังมันยังไม่พร้อมใช้เดี๋ยวปรับสภาพก่อนสามวันนะพร้อมใช้แน่นอน สนใจคันนี้ฟรีดาวผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับฟรีดาวได้ผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย หรือจะดาวก็ได้นะครับดอกเบี้ยก็เริ่มต้นแค่สองกว่าๆนะเจ็ดปีผมหาได้ สี่จุดเจ็ด สี่จุดสี่เก้า สี่จุดเจ็ดเก้า สี่จุดสี่เก้า ประมาณนี้หาให้ได้นะครับแล้วแต่แบงค์พอๆกันนะแล้วก็ผมมีไฟแนนซ์นะครับรองรับสิบสถาบันทางการเงินเลยคุ้มค่าคุ้มราคาไปใช้ต่อนะเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที เจ็ด speed กุญแจ Smart Entry นะครับเปิดท้ายได้สามจุดอ่ะแล้วก็ change แบบ Tiptronic ได้แล้วนะมาเดี๋ยวคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันมีปีสิบเก้าเข้ามาสองคันนะครับแล้วก็ สิบแปดจุดสิบเก้า หนึ่งคันแต่คันเนี้ยไมล์มันน้อยกว่าอีกหนึ่งคันนะ สามพัน โลสภาพมันดีด้วยนะมาเดี๋ยวไปดูนะครับทางด้านหลังข้างหน้าเกียลืมพูดนะแอร์แบ็กมีทั้งหมดห้าใบข้างหน้านะแล้วก็ข้างหลังมีสองใบความปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับนี่ belt เบลสะอาดสะอ้านนะครับรองรับ car seat เด็ก ISOFIX นะครับรองรับ ISOFIX แล้ว ISOFIX นะครับอ่ะข้างในนะมองไปข้างหน้าบอกเลยว่าสะอาดสะอ้านสังเกตนะพวกรถหน่วยงานพวกเนี้ยจะไม่มีเจิมนะครับเขาห้ามเจิมนะครับยันเยินไม่มีนะครับสังเกตพรมเพดานด้านบนสะอาดมากนะครับอ่ะสีภายในเป็นสีเบจตัดดำนะครับดูกว้างขวางนะครับดูหรูหราแน่นอนนะครับแล้วก็มันได้ความทนนะครับเอาไปใช้งานต่อหลักสิบปีชิวๆเพราะพวกนี้เป็นรถประวัติศูนย์นะครับเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้อย่างชัดเจนซื้อรถมือสองทั้งทีต้องบอกงี้ของผมนะมันไม่ได้แพงที่สุดนะแต่มันก็ไม่ได้ถูกที่สุดของผมจะอยู่ใน rate กลางๆแต่ลูกค้านะครับได้ rate กลางๆแบบสบายใจได้ไว้วางใจได้มันขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับและผมก็ว่าผมไม่ได้ขายแพงที่สุดนะครับลูกค้าบางคนไปเจอถูกที่สุดรถตัดอะไรแบบเนี้ย สามแสนห้าหมื่น มาบอกผมปีสิบแปด สามแสนห้าหมื่น ครับ โอ้โหเช็คศูนย์ล่าสุดตอน สี่หมื่น ตอนนี้ไม่แสนห้าเขาไปทำอะไรมาบ้างคุณรู้ไหมคุณไม่รู้นะครับประวัติศูนย์คุณก็ไม่มีนะครับเคลมประกันประวัติการเคลมคุณก็ไม่รู้นะครับโอ้โหที่มาที่ไปไม่มีเลยนะครับหรือ มีลูกค้าบางท่านเขาบอกว่าบางที่ขาย สามแสนหกหมื่น เองไม่สามแสนกว่าโอ้โหอย่าไปซื้อนะครับไม่สามแสนกว่าเนี่ยอัลติสเนี่ยผมคุยกับช่างมานะครับเขาบอกว่าช่วงล่างอ่ะมันประมาณสักสามแสนแปดถึงสี่หมื่นนะครับช่วงล่างมันเริ่มไปแล้วนะครับก็ พวก พวกเกี่ยวกับพวกล้อพวกอะไรเงี้ยมันจะเริ่มไปแล้วเราคุณต้องไปทำใหม่นะครับคุณซื้อแบบนี้ดีกว่านะไมล์เก้าหมื่นกว่าอย่างเงี้ยหรือแสนต้นนะครับไปใช้งานต่อได้เป็นไมล์ที่กำลังดีอ่ะให้ดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับของประตูนะของนี่ผมดึงยางขอบประตูให้ดูนะครับให้ดูสปอตเม็ดอาร์คนะครับให้ดูเพื่ออะไรข้างๆเนี่ยเปิดดูเพื่อให้รู้ว่า ข้างๆมันไม่ทำสีแสดงว่ารถคันเนี่ย มันไม่เคยพลิกคว่ำนะครับมันไม่เคยโดนชนข้างมาอย่างแน่นอนนี่สีข้างในนะสปอตเม็ดอาร์ค คมๆชัดๆเปิดมานะถ้าคุณเจอเป็นโป๊โป๊สีนะโป๊สีเหมือนกับพวกดินสอพองนะอันนั้นมันทำมานะครับมันดัดมาห้ามซื้อนะครับอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างสามเหลี่ยมคมนะครับสำหรับด้านในนะขอบประตูเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่นะรอยหนีบชุบบ่อสีอยู่ครบๆนะครับรถสีพื้นรถเหล็กเป็นสีดำชุบสีเทาแบบนี้นะครับแล้วก็หนีบชุบบ่อสีมันจะต้องมีรอยเว้นไว้ถ้าคุณเปิดมาคุณเจอตรงเนี้ยคุณเจอพ่นทับคุณไม่ต้องซื้อนะรถมันทำข้างมานะครับของผมแกะให้พี่ๆดูละเอียดนะเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองคันนี้รถสวยน่าใช้ปีสิบเก้า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย ตลอดสัญญามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะไม่ไม่เยอะได้ปีสิบเก้านะครับวิ่งแก๊ปวิ่งโบใช้งานในครอบครัวคันนี้คุ้มโคตรนะครับนี่ หัวน็อตคมๆเดิมๆให้ดูแผ่นเพลทเห็นไหมครับเดือนจูนนะครับก็คือเดือนห้านั่นแหละปีสิบเก้าแผ่นเพลทของแท้ของเดิมนะครับสามเหลี่ยมคมนะตัวสปอตเมนอาร์คข้างให้ดูละเอียดแบบนี้นะครับ พี่ๆสามารถตัดสินใจจากทางออนไลน์ได้เลยนะเพราะว่ามาดูรถที่บริษัทเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ดูละเอียดไปกว่าผมแล้วนะครับผมให้ดูละเอียดนะทางด้านออนไลน์นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้านะครับยังปรับสภาพไม่เสร็จยังสวยขนาดนี้เลยนะปรับสภาพเสร็จแต่กริปแน่นอนผมมั่นใจคันนี้ไม่เกินสามวันติดจองแน่นอนใครกำลังลังเลอยู่นะโทรหาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ เดี๋ยวมีไฟแนนซ์ไปจัดถึงบ้านเลยนะครับถ้าพนักงานบริษัทนะใช้แค่สลิปเงินเดือนสามเดือนนะหรือหนังสือรับรองนะครับแล้วก็บัตรประชาชนจบเลยอ่า จัดไฟแนนซ์ง่ายมากนะที่เพชรยนต์เรามีสถาบันทางการเงินรองรับสิบสถาบันนะรถสวยน่าใช้แบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาผมมีสีบอล หนึ่งจุดหก รุ่น G เนี่ย สามสี่สิบ คันนะคันนี้บอกเลยว่า top three นะครับ top three ในที่มันน่าใช้อ่ะมันน่าใช้นะครับอ่ะให้ดูนะครับเปิดด้านหน้าให้ดูตะกี้เราดูข้างๆกันแล้วเนาะข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ข้างหลังแล้วเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างทางด้านหน้ากันบ้างจุดไหนต้องดูนะครับสำคัญมากนะเดี๋ยวผมพาดูนะคลิปนี้ผมจำได้นะผมพาดูค่อนข้างละเอียดอ่ะหัวน็อตฝากระโปรงตรงเนี้ยต้องบอกตามตรงว่ามันแกะได้นะแต่ไม่แกะจะดีกว่านะครับแต่ข้างในเนี่ยที่ผมซูมให้ดูตะกี้นะครับจุดสำคัญห้ามแกะเพราะข้างนอกตรงเนี้ยเวลาสมมติฝากระโปรงมันมีรอยสะเก็ดหินเนี่ยเขาถอดตรงนี้นะเขาถอดเขาถอดน็อตตรงที่ผมชี้นิ้วเนี่ยนะครับไปทำแต่ถ้าไอ้ตรงข้างในเนี่ยถ้าเขาถอดนะคือมันโดนชนข้างนะครับตรงเนี้ยห้ามถอดนะเพราะฝากระโปรงมันถอดมันไม่จำเป็นต้องถอดข้างในนะครับถ้าคุณถอดข้างในมีรอยไขนะคุณรู้เลยว่าคันเนี้ยมันโดนชนแก้มมานะครับห้ามซื้อนะครับนี่นะครับแล้วก็น็อตข้างๆเบ้าโช้คอ่ะอันนี้คานหม้อน้ำคานหม้อน้ำข้างปั๊ม สาม แอล สาม อาร์ นะครับแล้วก็นี่ข้างหน้าหัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมชี้อันนี้ปั๊มสามนะอยู่ครบครบสีเดิมแท้โรงงานตรงนี้ถ้าคุณเช็คเฉดนะเป็นคนละเฉดคุณรู้เลยว่าต้องมีชิ้นหนึ่งอ่ะมันโดนชนมาแต่คันเนี้ยเฉดเดียวกันนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับนี่ตาปั๊มโตโยต้าก็อยู่ครบครบซีลซิลิโคนนะรูระบายอากาศนะสปอตเมดอาร์คนะครับอยู่ครบครบคันนี้สวยซื้อได้นะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังมอกอยู่ครบนะครับอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งนะอีกหนึ่งจุดนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะอันนี้เขาเรียกว่าคานหม้อน้ำคานหน้าอยู่ข้างล่างนี้นี่เห็นไหมครับโค้ดห้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ครบนะครับ คมๆนะไม่มีไลท์มาไม่มีทำมาสวยเดิมสภาพนางฟ้าเลยนะนี่ขนาดพากย์เสียงนะถ้าไปถ่ายจริงอ่ะสนุกกว่านี้อีกนะครับอ่ะประมาณนี้ใครอยากได้อัลติสมือสองสักคันผมเชียร์คันนี้นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบเก้า นะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทตลอดสัญญานะคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับไม่แค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน สนใจโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ แอดไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยแบบนี้วันนี้ต้องขออภัยด้วยเป็นพากย์เสียงเอาพากย์ทั้งหมดสองคลิปเดี๋ยวไปพากย์อีกคลิปนึงก่อนวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ